เอาละนะครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้เราก็มาในของแอป DODO Global นะครับก็คือเป็นเว็บเนาะคือเมื่อวานที่เขาเพิ่งเปิดมาใหม่เห็นเมื่อวานที่เขาเพิ่งเปิดนะแต่ว่า คือกดรหัสเข้าสู่ระบบไม่ได้นะครับผมก็คือเราจะมาสรุปเลยนะครับผมว่า เว็บนี้ได้ทำการปิดเว็บไปแล้วนะครับก็ไม่สามารถเข้าได้แล้วเนาะ คือไม่สามารถเข้าระบบได้แล้วก็เขาปิดนะครับผมก็คือเขาเปิดมาได้ก็คือหนึ่งยังไม่ถึงหนึ่งวันด้วยซ้ำเว็บนี้เขาก็ทำการปิดแล้ว อ่า DODO Global นะครับผมเนาะหรือว่า DODO Global นะครับ ก็เว็บนี้ได้ทำการปิดไปแล้วเนาะ ส่วนถ้าเรามาของการลืมรหัสผ่านนะครับผม ให้เรากดใส่เบอร์นะครับ อ่า สมมุติผมใส่เบอร์นะอันนี้ใส่เบอร์นะครับผมอ่ะ ใส่เบอร์ที่เป็นเบอร์ใช้ในการอ่าหารายได้นะครับไม่ใช่เบอร์ ส่วนอ่าอะไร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  อืมพอเรากดใส่เบอร์เสร็จแล้วนะครับผมก็กดรหัสสี่ตัวก็กดยืนยันนี่ครับผมก็บอกว่าไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ก็ตามนี้แหละนะครับผมเบอร์นี้ผมยังใช้ได้อยู่นะแต่ว่าเป็นเบอร์ที่ผมใช้ในการ อ่าสมัครหารายได้นะครับผมหารายได้เสริมนะไม่ใช่เบอร์ที่ผมใช้ประจำนะครับผมอ่ะ ก็ถือว่าเว็บนี้ได้ทำการปิดตัวแล้วเนาะไม่สามารถเล่นได้แล้วนะครับผม สำหรับเว็บ DODO Global นะครับก็เว็บได้ทำการปิด เว็บไปแล้วเพิ่งเปิดมาได้ยังไม่ถึงวันสงสัยเขาคงจะรู้แหละ <laughs> ว่ามีคนมารับหนึ่งร้อยแล้วก็ถอนหนึ่งร้อยครับผมเขาคงจะปิดนี้ นะครับก็ประมาณนี้เนาะโอเคนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราข้อมูลข่าวสารต่อๆไปเว็บใหม่ๆด้วยนะครับผมก็คือไม่จำเป็นต้องเติมนะครับเพราะเว็บใหม่ในการหาเงินก็มีเรื่อยๆมานะครับผมเนาะ โอเคไว้เจอกันการคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย